สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้เราจะมาสุ่ม skin ปืน UMP Evo Booyah กัน มาดูกันนะคะว่ารอบนี้จะหมดเท่าไหร่นะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe go to 2 ล้าน Subscriber ใกล้แล้วนะคะทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ 2 ล้าน sub เปิดบ้านพาทัวร์ชมบ้านของจันนะซึ่งไม่เคยเปิดโชว์มาที่ไหนมาก่อนนะ ใครที่บอกว่าพี่ต้นกล้าเคยบุกบ้านแล้วนะเฮ้ยบ้านหลังนั้นอ่ะมันเป็นบ้านที่อยู่กรุงเทพเว้ยไม่ใช่บ้านจัดจริงๆ บ้านจัดจริงๆอยู่ที่เชียงใหม่ห้องที่ stream อยู่นะตรงนี้นะคะใครอยากรู้ว่าบ้านที่จัดอาศัยอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ2ล้าน Subscribe เจอกันเพื่อนๆ สำหรับใครที่อยากดู live stream นะคะ วันเสาร์นี้ แต่งตัวตามสั่ง EP ที่ 19 แล้วก็สร้างห้องแจกเพชรนะ ไปเจอกันใน live stream Nemo TV 9โมงตรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Channel JASMINniiZ จ้า เดี๋ยว วันนี้นะทุกคนจัดจะมาสุ่ม UMP Evo นะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดเป็น UMP Booyah ปี 2021 นั่นเอง วันนี้จะหมดเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะคะจัดจะเอาแฟชั่นชุดที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะชุดแรกเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นชุด Soccer Jersey Back Bundle นะคะ ก็คือชุดนักบอลนั่นเองนะคะ เป็นชุดนักบอลบราซิลมาสคอตเป็นเป็ดนะ หัวเป็ดอันนี้นะสามารถแยกส่วนได้นะคะทุกคน เซตนี้นะคะก็จะมีหัวเป็ดเนาะมีเสื้อนะ เสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แขนเป็นสีเหลืองนะ เป็นขนแบบมาสคอตแบบนี้เลย กางเกงนะคะ แล้วก็รองเท้าแบบบิ๊กเบิ้มนะคะ สามารถแยกชิ้นส่วนใส่ได้นะ ชุดต่อมานะคะก็คือชุด Dr. Red นะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแยกชิ้นส่วนเหมือนกันเนาะ ก็จะมีทรงผมนะคะ ผ้าปิดปากนะ มีเสื้อนะคะ กางเกง แล้วก็รองเท้า ซึ่งเซตนี้เนี่ยจะมีมาทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ของผู้หญิงนะคะก็คือชุด Dr. Scarlet Bundle นั่นเองนะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะมีทรงผมนะ ทรงผมอันนี้จะเป็นผ้าคาดตามาด้วยเลยนะคะ มีแต่งหน้ามาด้วยนี่ makeup น่ารักเชียวแล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อกางเกง กางเกงก็จะมีแบบเปื้อนเลือดท้ายๆนิดนึง รองเท้านะรองเท้าจะว่าค่อนข้างน่ารักเลยสำหรับผู้หญิงนะ แล้วก็ชุดถัดมานะคะก็จะเป็นชุดนักบอลเหมือนกันนะ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยจะมีแค่เสื้อกับกางเกงนะคะ จะเป็นเสื้อสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็กางเกงนะคะ สีดำแบบนี้ ซึ่งเราสามารถ adapt ใส่กับอย่างอื่นได้เยอะเลย รองเท้าเนี่ยก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะว่าเราจะใส่รองเท้าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เลือกให้มันเข้ากับชุดไปเนาะ ส่วนทรงผมเนี่ยสมมุติว่าเราใส่หัวเป็ดละกัน
Okay.
หัวเป็ดนะคะ ใส่คู่กับหัวเป็ดก็น่ารักเหมือนกันเห็นไหม <laughs> น่ารักตะมุตะมินะคะจันว่าเดี๋ยวทั้ง map จะมีแต่เป็ดละแต่คิดว่าถ้าชุดนี้มานะ ทั้ง map น่าจะมีแต่คนใส่หัวเป็ดละจริง แล้วในอนาคตนะคะก็จะมีท่าเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก็คือท่า Ripple King Emote ท่านี้นั่นเองนะคะ ใครอยากได้ก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะ ส่วนอาวุธที่จะเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือปืน Splash อันนี้นี่เองเป็น Splash Line Moco นะคะ ซึ่งค่าสถานะของเขาเนี่ยจะบวก damage 2นะคะ เพิ่ม magazine 1นะ แต่ไปลดแม่นยำเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็รอดูแล้วกันนะคะ รอติดตามว่าจะมาในรูปแบบของกิจกรรมฟรีหรือว่าเสียเงินนะ และสุดท้ายท้ายสุดนะทุกคนชุดนี้บอกเลยว่าโอ้โหเลิศมาก เดี๋ยวจัดให้ดูก่อนนี่ เริ่มต้นด้วยชุดผู้หญิงเลยนะคะ ทุกคนชุดนี้นะคะ นี่จะมีทรงผมนะ ทรงผมก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะคะ เป็นงูด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงหัวงู แต่เป็นงูทองนะทุกคนไม่ใช่ดอกทองนะตายละชุดนี้ ชื่อชุดว่า Sun Scale Silver Bundle นะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะมีทรงผม มีแว่นตา มีลายแต่งหน้า แล้วก็มีเสื้อกางเกง และรองเท้านั่นเองนะคะ ซึ่งธีมของเสื้อชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นธีม Booyah นะ แล้วก็มีคอบราด้วย แต่ว่าเป็นงูผู้หญิงสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้สังเกตที่รองเท้ากางเกง แล้วก็ทรงผมเนาะ ซึ่งจะมีเกร็ดงูหัวงูนะคะ และด้านหลังตรงนี้ก็จะสกรีนลายงูด้วย แล้วสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูก็คือชุดของผู้ชายนั่นเองบอกเลยว่าชุดนี้โคตรจะปังนี่ค่ะ ชุดนี้นะคะจะจัดอยู่ในชุดระดับตำนานด้วยนะ ซึ่งชุดระดับตำนานเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ เซตนี้ทั้งเซตเนี่ยก็จะมีทรงผมนะคะ มีผ้าปิดปากนะ มีลายเพนหน้านะคะ เสื้อเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่แบบนี้เป็นกระดูกกระดูกนิดนึง แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้านั่นเอง ซึ่งชุดระดับตำนานตอนนี้ใน Freefire มีอยู่ 2 ชุดนะ เป็นชุดผู้ชายทั้ง 2 ชุดเลยก็คือคอบบ้ากับชุด Booyah Day ซึ่ง Booyah Day เนี่ยกำลังจะเข้ามาในอนาคตนะคะ นี่ ขึ้นชื่อว่าระดับตำนานนะทุกคนก็จะมีท่าทาง อันนี้ท่าทางของชุดนะคะ จะเป็นแบบนี้ มีท่าทางพิเศษนะ สามารถสวมใส่ได้ที่คอลเลกชันก็คือเขาจะมีท่าไหมเราสองท่า ซึ่งท่าแรกที่เรากดมาเนี้ยเราสามารถเต้นกันเป็นทีมได้ อย่างตอนคอบบ้าก็จะมีท่าทีมถูกไหม แล้วก็ยังมีแอนิเมชันนะคะ ตอนเราเข้าร่วมทีมด้วยเห็นไหมโคตรเวอร์วังอลังการดาวล้านดวงมาก และถ้าเกิดสมมุติว่าเราสวมใส่ส่วนใดก็ได้นะเพื่อแสดงเอฟเฟกต์พิเศษในล็อบบี้ก็คือแต่ละชิ้นส่วนเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ของเขานั่นเองเนาะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้หมดสีก็คือสีเหลือง สีฟ้านะ สีฟ้า สีม่วงนะคะ แล้วก็สีแดงนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าอยากใส่สีไหน แต่ส่วนตัวจะค่อนข้างชอบสีเหลืองมากกว่าเนาะมันดูเหลืองดำมันดูตัดกันแล้วมันก็ดูดุดี และอีกอย่างหนึ่งนะคะในเซต Booyah เนี่ยเขาก็จะมี Ice Wall ด้วยนะ ซึ่ง Ice Wall นี้ก็น้องหลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าพี่เอามาจากไหนเนาะก็รอติดตามเลยนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะเข้ามาในกิจกรรมไหนนั่นเองนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
Okay.
วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้สุ่ม UMP กันแล้วนะคะ UMP Booyah Day มาดูกันว่าจะหมดกี่เพชร สำหรับ UMP Evo นะคะทุกคนมันจะเข้ามาในรูปแบบของตู้สุ่ม8ทีนะคะฉะนั้นแล้วเราก็จะเลือกของที่เราไม่ต้องการที่สุดนะคะออก 2 ชิ้นเองสำหรับ skin UMP นี้เนี่ยบวก damage 2นะคะอัตราการยิง 1 ลดความเร็ว reload นะคะเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหเข้าเซตจัดกับชุดเลยแล้วของในตู้นะคะก็จะมีกระเป๋านกยูงค่ะถ้าเลเวล1ก็จะเป็นไข่นะเลเวล2ก็จะมีแบบว่าลูกนกนะคะมือเกาะออกมานะหางโผล่นิดหน่อยด้วยแล้วถ้าเป็นเลเวล3เป็นนกยูงตัวโตแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมี airboard นะเป็นรูปหอกแบบนี้ด้วยนะคะชื่อว่า Airboard Light Surfer นั่นเองเนาะมีร่มด้วยนะคะมี skin นกเพนกวินอันนี้มีแล้วงั้นเราเอาของที่เราไม่เอาแล้วกันกล่องสุ่ม skin อาวุธกับชิ้นส่วนตัวละครแม็กซิมออกนะคะแค่2อย่างนี้นะมาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะคะสำหรับ skin UMP แค่1กระบอกแต่จะคิดว่าจะคงจะเหมาเอาทุกอันนะยกเว้น skin เพนกวินนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเอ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 าเป็นไปได้ไม่อยากเอาอันนี้เพราะว่าจริงๆชิ้นส่วนเนี้ยมันมีมูลค่าเพียงแค่10เพชรเองปะเราเริ่มสุ่มเลย9เพชรขอให้ได้ค่ะสุ่มละ ได้ปะวะได้แหละ เติร์ดเติร์ดเติร์ดโอ้โหได้อันนี้ ได้นี้ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้โอ้เปิดมาได้4อันถือว่าคุ้มสำหรับ9เพชรถือว่าคุ้มค่ะ29เพชรค่ะ เติร์ดเติร์ด เรียบร้อยอันนี้ไม่คุ้มจัดเลย29เพชรมันควรจะได้โทเค็น3อัน49เพชร เอาวะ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 เอาเพนกวินเอามาทำไมอันนี้มีแล้วไม่อยากได้สุดเลย99เพชรค่ะเป็นของที่เราอยากได้ทุกอันแล้วอะ อารมณ์แต่ว่าต่อไปนกยูง นะ สมพรปากจริงสมพรปาก นกยูงนะคะแล้วก็ต่อไปจะว่า airboard นะ เดาถูกขนาดนี้ ทีนี้แหละจะมาลุ้นว่าระหว่างกล่องกับ UMP จะได้ไหนก่อนจะว่าได้กล่องก่อน ตาม step แล้ว UMP มาทีหลัง เฮ้ย UMP มาก่อนกล่องว่ะแต่ยังไงเราก็ต้องกดอันสุดท้ายพอดีเพราะเราจะเอากล่องทุกคน เรียบร้อยนะคะเหมาตู้ตาม step นะเดี๋ยวใส่ของที่ได้มาวันนี้ก่อนอันแรกเลย UMP ใส่ไปเลยแสดงหน้าล็อบบี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดทีหลังนะคะแล้วก็ใส่คอลเลกชันก่อนเมื่อกี้เราได้กระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าสะพายลายนกกระยูงไหนนกยูงใส่ไปเลยค่ะใส่และโชว์หน้าล็อบบี้ด้วยกล่องดวงใจ เมื่อกี้ได้กล่องดวงใจ Booyah อันนี้เป็น Booyah แบบแจกนะหน้าตาเป็นแบบนี้ส่วน Booyah ที่อยู่ในตู้สุ่ม8ทีก็เป็นแบบนี้นะคะจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเลเวลความโหดมันต่างกัน airboard รูปหอก ร่มเมื่อกี้เราได้ร่มอันใหม่มาด้วยใส่ไปให้หมดค่ะที่เราเสียตังค์เมื่อกี้อย่างน้อยๆเราก็ได้ใช้มันสัก1ครั้งก็ยังดีนะคะให้มันได้คุ้มกับค่าเสียหายที่เราได้เสียไปหน่อย ให้ตอนเข้าเกมจะเหลือบไปเห็นกล่อง top up ตรงนี้ทุกคนเห็น top up ด้านบนตรงนี้ไหม top up ขั้นต่ำ99เพชรจะได้รับกล่องสุ่มโทเค็น UMP Booyah 10 กล่องซึ่งอันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเราเติมเพชรเราสามารถเอาเพชรไปทำอย่างอื่นได้แล้วเราได้กล่องมาฟรีๆด้วยอันนี้เดี๋ยวเติมก่อนแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ เราเติมเพชรเข้า ID เราเรียบร้อยแล้วเราก็กดรับกล่องไปเลยเนาะเพื่อความประหยัดของเราเดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มแบบประหยัดที่สุด 10 กล่องแรกที่เราได้จากการเติมเพชรนะคะ ก็คือได้มาเท่านี้ทุกคนถือว่าดวงดีถือว่าดีถือว่าคุ้มจัดว่าคุ้มนะจริงอ่ะมาเรามาดูตรงนี้กันต่อดีกว่าค่ะทุกคนเราจะต้องใช้ทั้งหมด 30 โทเค็นเพื่ออัพเป็นเลเวล2อ่ะเลื่อนขั้นเลย พออัพ UMP เป็นเลเวล2เนี่ยเราก็จะแสดงแถบชื่อสังหารแถบชื่อสังหารเวลาเราสังหารก็จะขึ้นแถบชื่อแบบนี้นะคะ เปลี่ยนจากจะแสดงภาพอาวุธเวลาสังหารเป็นอันนี้เลยแล้วก็นี่คืออัปเกรดสถานะนะคะ จากเดิมๆเนี่ยมันจะลดความเร็ว reload 2เนาะอันนี้พออัพเป็นเลเวล2ก็ reload ไวขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันลดความเร็ว reload เป็น 1 นะ ต่อไปถ้าอัพเป็นเลเวล3ต้องใช้ทั้งหมด 60 โทเค็นเลเวล4อีกเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องก่อนละกัน เพราะว่าตาม step จัดแล้วเนี่ยจะชอบไปสุ่มกล่องมากกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันประหยัดกว่า เพราะว่าเรามีตั๋วส่วนลดนั่นเองนะคะ ใช้ตั๋วส่วนลดที่คุ้มที่สุดไปเลยเท่าที่คำนวณแล้ว อันนี้คุ้มสุดทุกคน กดทีละ 40 กล่อง 40 กล่อง 2,000 เพชรลด 700 เหลือ 1,300 มาคำนวณดูนะคะ 1,300 เปิดมาเลย 1,300 3 3 1,300 1,300 1,300 1,300 เฮ้ยมันมาแต่ 9 อ่ะ 10 มันไม่มาสักที เราเปิดไปสัก 80 กล่องก่อนละกันนะคะ เผื่อว่าโทเค็นมันพอเนาะ อุ้ย10 มาแล้วรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองไปอัปเกรดของเรากันดูก่อนดีกว่าทุกคน จากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้ 60 โทเค็นอ่ะอัปเกรดเลย พอเป็นเลเวล3ปุ๊บมันจะได้แค่โมเดลใหม่นะ อย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะคะเลเวล4นะคะใช้ 120 โทเค็นก็จะได้เอฟเฟกต์เวลายิงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเอาไปลองใช้ในเกมกันเนาะ แล้วก็อัปเกรดสถานะของปืนด้วยเป็น damage 2 อัตราการยิง 1 ลดความเร็วโหลดนะ พอมาเป็นเลเวล5ใช้ทั้งหมด 240 โทเค็นทุกคน อ่ะ กดไปเลยครับ จะได้เอฟเฟกต์เมื่อสังหารนะ ถ้าสมมติว่าเราสังหารคนได้เนี่ย มันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะสว่างจ้ากันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนยิงกระสุนออกไปด้วยนะ เอฟเฟกต์เยอะมาก ต่อมาค่ะ เลเวล6เราต้องใช้ 400 เดี๋ยวเราไปกดเพิ่มอีก รอบนี้นะคะ กดไปอีก 2,000 อ่ะ ตั๋ว 2,000 เราหมดแล้ว งั้นเรากดไปให้ถึง 3,000 เลยละกัน เท่าที่คำนวณดูแล้วนะคะ 3,000 ไปเลย แล้วก็ลด 600 ไปเลยทุกคน 60 กล่องรอบนี้
Okay.
อุ้ย10มาเยอะเหมือนกันนะรอบเนี้ย เฮ้ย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  ทุกคนไม่ได้ 60 กล่องยังไม่ถึง 400 ไปสุ่มต่อครับท่าน สุ่มต่ออีก 60 กล่องไปเลยนะครับ ตรึงตรึง คือได้ 3 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่คุ้ม ต้องได้ 5 ขึ้นไปถึงจะคุ้มทุกคน เดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุดเราค่อยมาสรุปแล้วกันนะว่าวันนี้ประสบการณ์การสุ่มกล่องของเราเนี่ย คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะคะ ค่อยมาว่ากันแต่3มันออกเยอะเหลือเกินหลังๆมานี้เลเวล6 400 โอเคเราเลื่อนขั้นกันก่อนเลย ตอนเลเวล6นะคะจะได้โมเดลใหม่เนาะแล้วก็ปลดล็อก ability ก็คือปืนมันอัปเกรด damage 2 อัตราการยิง 1 แล้วก็ลดความเร็ว reload 1 นั่นเอง แล้วพอเราจะอัพเป็นเลเวล7ใช้ทั้งหมด 600 นะคะจะว่าต้องกดอีกประมาณ 60 กล่องน่าจะได้ ไปอีกเติร์ดเติร์ดเติร์ด10 กับ 9 มาเยอะอะไป3มาอยากได้3ไม่อยากได้3ไม่อยากได้3ว่า10มา2อันเลยเว้ย จันว่ารอบนี้น่าจะครบพอดีนะ ไม่น่าจะต้องมาซื้อเพิ่ม อุ้ยขาดอีก 90 ทุกคนเราสุ่มทีละ 10 กล่องละกัน 10 กล่องมัน 500 เนาะ อย่างน้อยเราก็ได้ลดเนาะ
Okay.
10 กล่องรอบนี้น่าจะได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยขาดอีกนิดนึง เราสุ่มทีละกล่องละกันทุกคนมา เราตัดสินใจแล้วสุ่มทีละกล่องวัดดวงกันไปเลย 6 กล่อง ถ้าเกิดเราสุ่มครบ 6 กล่องแล้วยังไม่ได้นี่คือไม่คุ้มแล้วนะ อ่ะ กดมาพอละ ขาดอีก 10 ซื้อเหอะ พี่ว่าตัดสินใจซื้อดีกว่านะคะ ซื้อ 10 โทเค็นไปเลย 600 โทเค็นเพื่อที่จะอัพเป็นเลเวล
Okay.
7 แล้วก็เอาท่าทางพิเศษด้วยนะ มาได้โมเดลใหม่แล้วเวอร์วังอลังการใหญ่กว่าเดิมดาวล้านดวงมาก แล้วก็มีท่ามาด้วยนะคะ ใส่ท่าไปเลยนี่ มาสรุปค่าเสียหายของ skin ปืน UMP Evo Booyah 2021 กระบอกนี้กันดีกว่าสำหรับการกดตู้สุ่ม8ทีเนี่ย เราสุ่มเหมาทั้งตู้นะคะ หมด 1,582 เพชรนะ แล้วก็ค่าโทเค็นอัปเกรดเลเวลปืนนะคะ จัดหมดไปทั้งหมด 1,550 เพชรนะ ที่จัดหมดน้อยเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ มันมีกิจกรรม top up เนาะเติม 99 เพชรก็ได้รับกล่องสุ่มโทเค็น 10 กล่องนะ ซึ่งนั้นช่วยเราประหยัดได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เราเอาเพชรตรงนั้นเนี่ยไปซื้อกล่องสุ่มโทเค็นได้อีกนะ แล้วก็จะได้โทเค็นตอนตู้สุ่ม8ทีเนาะ1โทเค็นแล้วก็อีก1กล่องนะคะ ส่วนโทเค็นที่เหลือเนี่ยจะก็ไปซื้อในร้านค้านะคะ ในกล่องสุ่มอันนี้นั่นเองนะ มันตกกล่องละ 50 เพชรเนาะ ถ้าดวงดีนะคะ ก็ได้ตั้งแต่ 6 โทเค็นไปจนถึง 10 โทเค็นนะ ถ้าดวงไม่ดีก็ได้แค่ 3 หรือ 4 โทเค็นนะคะ นี่ถือว่าขาดทุน ถ้าเกิดคือเท่าทุนเนี่ยก็คือ 5 โทเค็นนะคะ ถ้าเกิดเราจะอัพ skin ปืนนะคะ ไปจนถึงเลเวล 7 เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ตั้งแต่อัพขึ้นเลเวล 2 3 4 5 6 ไปจนถึง 7 เนี่ย มันจะใช้โทเค็นทั้งหมดอยู่ที่ 1,450 โทเค็น ซึ่งถ้าเกิดเราขี้เกียจไปสุ่มเนี่ย เราจะซื้อโทเค็นตรงนี้ก็ได้จบๆก็ได้ แต่มันจะเสียโทเค็นละ 10 เพชร ถ้าเกิด 1,450 เพชรก็จะประมาณ 14,500 ถูกไหม มันก็จะหมดเยอะ ซึ่งของจัดก็ประหยัดเพชรตัวเองไปได้ประมาณ 3,000 กว่าเพชรหรือประมาณ 1,000 บาท ก็ประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ตามนั้นทุกคนถือว่าสรุปไว้ให้แล้วนะ ถ้าใครที่ดูไม่จบคลิปเราไปเสีย 14,050 เพชรก็แล้วแต่อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ อย่าหาว่าไม่เตือน แล้วก็ยังมีคำเตือน อย่าลืมเข้ามา login รับกล่อง Booyah บ้าพลังตรงนี้กันด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นอย่าหาว่าไม่บอกนะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมเสาร์อาทิตย์พิชิต Booyah แค่ Booyah ครบ 5 ครั้งก็ได้รับของรางวัลทั้งหมดในหน้านี้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัตร Gold Royale บัตร Diamond Royale แล้วก็กระทะ Booyah ลายเท่ๆแบบนี้ไปฟรีๆเลยค่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่พี่เล่นของผมไม่ต้องกลัว
เออ
กระเป๋าจัดกลายเป็นว่าไม่ได้เอาบูย่ามาเอานกยูงติดตูดมาดูดิ โอเค
ตอนหนึ่ง
อ๋อเห็นละ
เยสไฮไลท์ปะเนี่ย เอ้ยพี่ ผมขึ้นรถกับมันพี่ ผมขึ้นรถกับมัน โอ้โคตรเจ็บ
ตายเลยตายเลย ขออยู่ด้วยโคโนเนี่ย
หนาวพี่
เราเต้นแอโรบิกโชว์ไปหน่อยไหม ตรงนี้มีเวทีพอดีเลยเนี่ย
ให้เรา ย่อให้มันพี่
<laughs>
ที่ไหนวะ
ตีลังกาโชว์เลยทีเนี้ย
เนี่ยมันไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่มีคนเนี่ยถ้ามันอยู่บนฟ้า
เอ้ยบนหลังคาเอ้ยบนสะพานพี่เรียกมันเรียกมัน
คิดจะว่าจะตรุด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 
โอ้ยตายวงตายวง
ตายวงเฉย
ตรุดตรุดตรุด โอ้จบแล้ว
เอ้าอันนั้นมันท่าเต้นอะไร